วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cities Skylines กันนะครับ วันนี้ที่ผมจะมานำเสนอก็คือ อะไรเอ่ย ก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ผมไปเอาความคิดนี้มาจากฝรั่งนะ ผมก็บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้คิดเอง โอเค ทำไมเราต้องสร้างถนนอย่างนี้นะ เพื่ออะไรนะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่า มาดูหน้าที่หลักๆของมันก่อนนะครับ ว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การจราจรในเกมนี้เนี่ย ผมตั้งไว้ให้เป็นแบบเมืองฝรั่งเขาก็คือแบบทางขวานั่นแหละ ให้วิ่งรถชิดขวา แต่เวลาเราจะสร้าง junction หรือจุดแยกเนี่ย ผมจะไม่สร้างแบบเอาถนนมาพาดกันเลยนะ ผมจะให้ถนนมันพาดกันตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นความคิดของเขานะ ผมไปก๊อปเข้ามาอีกทีหนึ่ง อย่าเข้าใจผิดนะว่าผมเป็นคนคิดเอง นี่ครับ ผมจะแค่สลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าพื้นฐานมันมาจากแบบนี้ นี่ที่ผมว่า นี่รถวิ่งอย่างนี้ เราเอาไอ้ยูเทิร์นเนี่ย ยูเทิร์นใต้สะพานเนี่ย มาวิ่งให้มันคู่ขนานกันนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งคืออย่างนี้ นี่ ผมจะเอายูเทิร์นเนี่ยมาทำให้เป็นประโยชน์นะครับ พื้นฐานมันมาจากแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยแปลงเอานะครับ แปลงมาเป็นอย่างนี้ ก็คือให้รถเส้นหลักเนี่ยมาวิ่งในเส้นที่เราใช้ยูเทิร์นนั่นแหละ ถ้าการจราจรฝั่งซ้ายก็จะกลับไปอีกทางหนึ่ง กลับข้างกันหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำอีกทีหนึ่งในการจราจรฝั่งซ้าย แต่นี่เรามาดูในการจราจรฝั่งขวากันก่อน ซึ่งจะสลับเลนกันอย่างนี้เนี่ย ในชีวิตจริงอ่ะ ในความเป็นจริงเนี่ย ถนนอย่างนี้มันสร้างขึ้นอยู่ในอเมริกาในรัฐรัฐหนึ่ง เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้ดูในรูป
Engineers are finding ways to fix this. Enter the diverging Diamond Interchange. First employed in 1970s France, the design has been retooled and is now slowly yet surely making its way to the United States. I know this because I live in Springfield, Missouri. The
อย่างที่ว่าไปนะ ผมใช้ไฟจราจรหรือไฟแดงเนี่ยคั่นนะครับ เพื่อไม่ให้รถเนี่ยมันวิ่งทับลายกัน ก็ปล่อยไปฝั่งหนึ่ง หยุดฝั่งหนึ่งนะครับ สลับไป แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงที่จะแยกเข้าร่วมเนี่ย ผมจะแยกออกมาให้อยู่ห่างกับไฟแดงหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีไฟแดงมาซ้ำกันตรงนี้นะครับ ทำให้เลี้ยวขวาเมื่อปลอดภัยเนี่ยกลายเป็นเลี้ยวขวาต้องรอสัญญาณไฟนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เอามาวิ่งชนกับลายนี้ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประโยชน์ของมันนะเหรอ ช่วยให้มันดูสวยงามนะครับ ประโยชน์ไม่ค่อยมีมากนะ บอกไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย นี่ ก็คือเวลารถจะสมมุตินะ ผมจะวิ่งจากเส้นนี้ ที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ย จะขึ้นไปบนเส้นนี้ ก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่งตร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 งไปตรงไป จากนั้นผมก็จะมาหยุดรอ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนไฮเวย์นะครับ ซึ่งเราจะต้องรอรถ ที่สวนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รถที่สวนมาทางนี้เนี่ย ก็คือเราจะต้องรอนะครับ ให้หมดแล้วเราค่อยไปนะครับ ซึ่งมันทำให้เสียเวลานะครับ เราก็จะกลับเลนมาเลยนะครับ นี่ครับ ขวาไปซ้าย สมมตินะ แล้วผมก็จะ ออกไปซ้ายอย่างนี้ แล้วก็มาขึ้นนี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้อีกทีนึง จากนั้นก็ขึ้น ฟรีเวย์ไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง หยุดรอให้มันเสียเวลานะครับ ประโยชน์ของมันไม่มีมากนะ ผมบอกเลย แค่นี้แหละ